สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2567 นะครับ ข่าวแรกไปดูกันที่ราคาทองคำก็ปิดลบวันนี้นะครับโดยตลาดถูกกดดันจากการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีนะครับ ก็พุ่งขึ้นเหนือระดับ 3.8% ในขณะที่ดัชนีดอลลาร์ซึ่งเป็นดัชนีวัดความเคลื่อนไหวของดอลลาร์เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลัก 6 สกุลเงินในตะกร้าเงินนะครับก็ปรับตัวขึ้น 0.46% เมื่อคืนนี้นะครับทั้งนี้เนี่ยการแข่งค่าของดอลลาร์ก็ส่งผลให้ราคาทองคำนะครับ กำหนดราคาเป็นดอลลาร์นั้นมีราคาที่น่าดึงดูดใจสำหรับนักลงทุนที่ถือครองสกุลเงินอื่นๆส่วนการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐจะเพิ่มต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำเนื่องจากทองคำนะครับเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนะครับ ถัดมานะครับก็ไปดูราคาน้ำมันดิบ WTI ก็ปิดบวกกว่า 1% นะครับวันนี้โดยได้รับแรงจากการที่คาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายน ซึ่งจะเป็นปัจจัยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ความต้องการใช้น้ำมัน ตลาดยังได้แรงจากการรายงานของสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐนะครับ ซึ่งระบุว่าสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ของสหรัฐลดลงกว่า 4.6 ล้านบาร์เรลมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะลดลงเพียง 2.7 ล้านบาร์เรลเท่านั้นนะครับส่วนสต็อกน้ำมันเบนซินก็ลดลงกว่า 1.6 ล้านบาร์เรล มากกว่านักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะลดลงเพียง 100,000 บาร์เรลนะแล้วก็สต็อกน้ำมันกลั่น ซึ่งรวมถึง Heating Oil นะครับและน้ำมันดีเซลก็ลดลง 3.3 ล้านบาร์เรล สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 40,000 บาร์เรลครับ ถัดมาก็ไปดูกันที่ดัชนี Dowjones นะครับก็ปิดลบวันนี้นะครับโดยตลาดถูกกดดันจากการพุ่งขึ้นของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ และจากการที่นักลงทุนเทขายหุ้นเพื่อลดความเสี่ยง ก่อนที่นายเจอโรม พาเวลนะครับประธาน FED จะกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมประจำปีของ FED ที่เมืองแจ็คสันโฮนะครับในวันนี้ นักวิเคราะห์คาดว่าการประชุมแจ็คสันโฮครั้งนี้เนี่ยนายพาเวลจะให้ความมั่นใจกับตลาดว่า FED จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน โดยเขาจะตอบคำถามอย่างระมัดระวังเกี่ยวกับประเด็นที่ว่า FED เนี่ยจะปรับลดดอกเบี้ยลง 0.25 หรือ 0.5% แต่ถึงนั้นก็ตามนะเขาอาจจะพยายามชี้นำตลาดว่า FED จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียง 0.25% โดยให้ผลว่าเขาต้องการ เริ่มวงจรการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างช้าๆและจะเน้นย้ำว่า FED เนี่ยเห็นว่าตลาดแรงงานของสหรัฐเนี่ยชะลอตัวลงอีกนะก็อาจจะเร่งความเร็วในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีกครับ ข่าวตามตารางวันนี้ช่วง 3 ทุ่มก็จะมี 2 ข่าวคือยอดขายบ้านใหม่กับการกล่าวสุนทรพจน์ของนายพาเวลนะครับช่วงเวลา 3 ทุ่มใครที่เทรดอยู่นะครับช่วงเวลานี้ก็ขอให้ระมัดระวังความผันผวนไว้ด้วยนะครับ ส่วนในทางเทคนิคนะครับเริ่มกันที่ทองคำก็จะเห็นว่าวันนี้ทิ้งตัวลงมานะครับทดสอบแนวรับที่ให้ไว้วันนี้ที่บริเวณ 2,480 ถึง 2,474 โดยประมาณนะครับ ก็ลงมาแล้วมีการปฏิเสธราคาก็ดีดตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 2,494 นะครับซึ่งโซนนี้เนี่ยนะครับก็ถ้าไม่ผ่านเราสามารถจะ เทขายลงมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาพุ่งขึ้นไปเลยนะครับเหนือ 2,500 ขึ้นไปเลยก็จะขึ้นไปทดสอบบริเวณ 2,523 2,529 และ 2,536 นะครับก็เป็นสามต้านที่คาดว่าจะขึ้นไปนะครับถ้าหากผ่าน 2,500 ไปได้นะครับแต่ถ้าไม่ผ่าน 2,500 ขึ้นไปนะครับแล้วหลุดต่ำกว่า 2,474 ลงไปได้นะอาจจะลงไปถึงบริเวณ 2,460 เลยนะครับจนถึงประมาณ 2,464 นะครับในกรอบราคาช่วงนี้นะครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบ WTI นะครับในทางเทคนิคแล้วก็ยังมองว่าเป็นขาลงอยู่นะครับตราบใดที่ราคาเนี่ยยังไม่สามารถขึ้นมายืนเหนือ 74.48 ได้นะครับก็ยังถือว่ายังไม่สามารถทำลายแนวต้านได้อาจจะปรับตัวลงต่อได้นะครับถ้าเกิดว่าหลุด 69.3 ลงไปเนี่ยนะครับอาจจะลงไปอีกค่อนข้างไกลเลยครับอาจจะ 66 หรือว่า 61 เลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนดัชนีดาวโจนส์นะครับหลังจากที่ติด trend line อยู่สักพักหนึ่งนะก็ย่อตัวลงมาทดสอบ demand นะครับแล้วก็มีการ ซื้อนะครับมีแรงซื้อผลักขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ผ่าน trend line เช่นเดียวกันนะครับก็ดูว่า จะผ่าน trend line หรือเปล่านะถ้าผ่าน trend line ไปได้นะครับก็จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านอีกครั้งหนึ่งครับที่แนวต้านเดิม 41,032 จนถึง 41,136 นะครับถัดไปก็คือ 41,348 จนถึง 41,414 ก็เป็นแนวต้านแต่ถ้าแนวรับนี้นะครับลงมาแล้วหลุดอีกครั้งหนึ่งก็ลงมาที่ 4354 จนถึงราวๆ 41,165 นะครับก็เป็นกรอบเดิมที่ให้ไว้นะครับ โอเคครับสำหรับรายการสรุปข่าวก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ